การสั่งสมบุญนำสุขมาให้ บุญเป็นชื่อของความสุข บุญเป็นเครื่องชำระ จิตให้ผ่องใส บุญเป็นคุณเครื่องแห่งความสำเร็จทั้งปวง ความสำเร็จทั้งมวลล้วนมาจากบุญ ความสุขทั้งมวลล้วนมาจากบุญ บุญทำแล้วตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายในกาลก่อนได้ บุญซื่อตรงทำก่อนได้ก่อนทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อยทำประณีตได้ประณีต บุญมีอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ มาก ทำให้กิเลสเบาบางลง <coughs> ทำให้นิสัยดีเกิดขึ้น ทำให้ความเศร้าหมองใจหมดไป ทำให้ปีติใจเกิดขึ้น ปลาบปลื้มปราโมทย์ สงัดจากบาปอกุศลธรรมทั้งปวง อานิสงส์ของบุญ ถ้าทำถูกเนื้อนาบุญ ก็จะได้บุญมาก ผู้มีปัญญา <coughs> จึงควร ทำบุญ ด้วยปีติก่อนทำกำลังทำหลังจากทำ ผู้มีปัญญาควรทำบุญให้ถูกเนื้อนาบุญ ทรงตรัสใน เวลามสูตร ให้ทานกับสัตว์เดรัจฉานพึงหวังผลร้อยเท่า ให้ทานกับมนุษย์ทุศีลพึงหวังผลพันเท่า ให้ทานกับ ผู้มีศีลห้าบริสุทธิ์พึงหวังผลแสนเท่า ให้ทานกับนักบวชนอกพระพุทธศาสนาผู้ปราศจากกิเลสกามพึงหวังผล แสนโกฏเท่า ถวายทานกับผู้ปฏิบัติเพื่อเป็นพระโสดาบันได้ผลไม่ต้องนับ ถวายทานแด่พระโสดาบันหนึ่งร้อยไม่เท่าให้ถวายทานแด่พระสกิทาคามีองค์เดียว ถวายทานแด่พระสกิทาคามีหนึ่งร้อยไม่เท่าถวายทานแด่พระอนาคามีเพียงพระองค์เดียว ถวายทานแด่พระอนาคามี หนึ่งร้อยไม่เท่าถวายทานแด่พระอรหันต์เพียงองค์เดียวถวายทานแด่พระอรหันต์หนึ่งร้อยไม่เท่าถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว ถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่งร้อยไม่เท่าถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงพระองค์เดียว ถวายทานแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่เท่าถวายสังฆทาน โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข ถวายทานโดยมีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขถวายสังฆทาน โดยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุขไม่เท่า การสร้างวิหารทานเพื่อภิกษุผู้จรมาจากทิศทั้งสี่ สร้างวิหารทานเพื่อภิกษุผู้จรมาจากทิศทั้งสี่ไม่เท่า การถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งอย่างไม่งอนแง่นไม่กลอนแกลน การถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นที่พึ่งไม่เท่าการสมาธิการรักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ ไม่ขาดไม่ด่างไม่พร้อยไม่ทะลุเป็นไทย เป็นไปเพื่อสมาธิเป็นศีลที่พระอริยเจ้าสรรเสริญ นี่ สมาทานศีล ไม่เท่า การแผ่เมตตาเพียงชั่วสูดดมของหอม นี่ การแผ่เมตตาไม่เท่าบุญ เห็นอนิจจสัญญาเพียงชั่วลัดนิ้วมือเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำบุญ ในทาน ในศีลในภาวนา แล้วเราก็เลือกเนื้อนาบุญ อย่างที่ว่าไปแล้วนะ ตั้งแต่ถวายสังฆทาน มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข สร้างวิหารทาน แล้วก็ รับไตรสรณคมอย่างไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนอย่างที่เราทำเนี่ย แล้วก็สมาทานศีล อานิสงส์มากๆทางนั้นมาปล่อยปลาเนี่ย เรายังแผ่เมตตาได้บุญมากกว่า ปล่อยปลาก็แผ่เมตตา มีเมตตาต่อปลาเนี่ย เพราะฉะนั้นบุญที่เราได้มาก ก็คือมาปล่อยปลานี่แหละ เพราะ เราได้สมาทานศีล เราได้รับไตรสรณคมเราได้สมาทานศีล เราได้เมตตาจากการปล่อยปลาเราจะได้ฟังธรรม เราจะได้บริจาคปัจจัยเข้าวัด เพื่อเป็นค่าปลาอีก เราจะได้อธิษฐานจิต เรายังได้ ถวายบุญหลวงพ่อ เราจะได้ตามระลึกนึกถึงบุญเก่าๆที่พระอาจารย์พูดถึง ได้บุญมากเหลือเกินมากจริงๆ เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญา <coughs> จึงเลือกทำบุญ ที่มีบุญมาก มีบุญมากจริงๆแป๊บเดียวเนี่ยมาปลายปลาเนี่ย เราได้บุญแทบจะครบทุกอย่าง จริงๆ เพราะนั้นให้ตั้งใจให้ดี เราก็ปลายปลากันมาแล้วตลอดระยะเวลายาวนานมาก ยี่สิบเอ็ด ปีแล้ว ยี่สิบเอ็ด ฝนตกแดดออกน้ำท่วมลมพัดโควิดล้อมวัด โดนด่าโดนว่าโดนทำลาย โดนขัดขวางโดนขู่ โดนอ้างเหตุผลเหตุผลนี้ ตลอดกาลยาวนานแต่ว่า เราก็เห็นอานิสงส์ที่ว่าไปแล้วเหล่านั้นก็มาปล่อยปลากันทุกวัน โดยมีอาโกเป็นประธานในนามชมรมปล่อยปลาบูชาเจดีย์ แต่ทอดเสียงตามสายให้แก่กลุ่มปล่อยปลายามเช้า อาโกทุกท่านได้รับฟัง ปัจจุบันก็ถ่ายทอดไปทั่วโลก <coughs> โดยผ่านทางซูม ก็ขออนุโมทนาบุญกับอาโกกลุ่มปล่อยปลายามเช้า เจ้าภาพทุกท่าน และทุกท่านที่ร่วมบุญมาทุกท่านที่รับชมรับฟัง แม้นอยู่แดนไกล อย่างไรก็ตาม ขอให้ได้รับบุญนั้นด้วยกันและก็เท่ากัน ขอให้ก็แข็งแรง หมู่คณะทุกท่าน จงแข็งแรงร่ำรวยไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จนพ้นภัยพ้นโควิดตลอดไป สุขกายสุขใจหายใจเข้าเป็นสุขหายใจออกเป็นสุขลืมตาเป็นสุขหลับตาเป็นสุข นั่งเดินยืนนอนเป็นสุขให้พบเจอคนดีสถานที่ดีอาหารดีธรรมะดีดีก็ดีดีก็เดิม บุญเพิ่มเติมสมบัติใหญ่ไหลมาตลอดเวลา สร้างบารมีได้ทุกๆวินาทีปีติทุกวินาทีสุขทุกวินาที เอกคตาสงัดจากบาปทุกวินาที เป็นพระธรรมกายตลอดเวลาทุกวินาทีกราบดุสิตบุรียานสง่างามมากทุกภพทุกชาติถึงที่สุดแห่งธรรม ทุกท่านทุกประการเทอญ เราก็ปล่อยปลากัน วันนี้มีปล่อยโคท้องหนึ่งตัวปล่อยปลาไข่ หนึ่งร้อยกิโลกรัมสาธุ สา ธุ ขอให้ท่านเจ้าภาพทุกคณะจะมีแต่ความสุขทั้งกายและใจจงมีดวงบุญที่ ใสสว่างกว้างใหญ่ไม่มีประมาณจะมีสมบัติ จากกระพัฒจินไตยทันใช้ในปัจจุบันเข้าถึงเรื่องธรรมกายโดยเริ่มพลัน ขอให้มีสุขภาพบรรลานามัยที่แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ผิวพรรณผ่องใสหน้าอ่อนกว่าวัย อายุขัยยืนยาวนานอวัยวะครบถ้วนบริบูรณ์สร้างบารมีเพิ่มพูนสุขทั้งกายและใจ สุขทั้งนั่งทั้งเดินทั้งยืนทั้งนอนทั้งหลับทั้งตื่นชื่นมื่นตลอดกาลเกษมสำราญเบิกบานไม่มีประมาณขอให้ผมไม่งอกหนังไม่เหี่ยวฟันไม่หักตาไม่ฟางหูไม่โหนกหลังไม่ค่อม สติไม่หลงไม่เลอะเลือนไม่ฟั่นเฟือนอายุยืนยาวนานมากร้อยยี่สิบปีแข็งแรงดูดีเหมือนยี่สิบปีตลอดกาลทนทานยาวนานตลอดไปรวยรวยรวยไวรวยแซงอันดับหนึ่งตลอดไปถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ เราก็ไปปล่อยปลากันนะอาราธนามหาปูชนียาจารย์ ให้เห็นชัดใสสว่างที่ศูนย์กลางกายของเรา ช่วยกรุณาคุณบุญให้ลูกหลานด้วย <coughs> ให้เจ้าภาพวันนี้ทุกท่าน ที่กำลังป่วยหายป่วย
สอง
นะก็ไม่จนที่กำลังจะรวยก็ขอให้รวยเลยที่รวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ที่เขาไม่เข้าถึงพระธรรมกายก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายโดยเร็วพลันเถิด ศูนย์เจ็ดสอง ชิตังเมเข้าถึงธรรม
สอง
ชิตังเมเข้าถึงธรรมชิตังเมเข้าถึงธรรม สา ธุ สา ธุ สาธุ หลวงพ่อหายป่วยปัจจุบันชาตินี้ลูกๆรวยทันทีเดี๋ยวนี้พระภิกษุสามเณรก็ถึงพระธรรมกายทรงอภิญญาปฏิสัมภิทา ปาฏิหาริย์ ปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวท เทศนา ภาษาต่างประเทศอันเป็นสาเหตุให้เผยแผ่วิชาธรรมกายไปทุกท้องถิ่นทั่วโลกได้สำเร็จจงทุกประการเทอญ
สอง